สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทักทายกันที่สวนพริกนะคะ หลังบ้านเราเองค่ะ อันนี้บ้านเรา <laughs> บ้านหลังน้อยๆของเรานะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ในป่าพริกนี่แหละค่ะเพื่อนๆ มา หลังจากถ้าไม่ได้ขายของนะคะโจซีก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ อยู่หลังบ้านอยู่ เอ่อทำของอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูพริกนะคะ วันนี้ว่า มันมีเหลือให้เราเก็บไหม ปลูกทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ปลูกไว้ทุกอย่างเลย หนาวมาแล้วแล้วก็รีบเก็บเนาะ แล้วปีนี้ดีหน่อยค่ะ หนาวช้า หนาว ยังไม่หนาวมาก ก็เก็บไว้ไปแช่ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อเอาไว้ทำของขายไว้ทาน ปีนี้ทานทานพริกได้น้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ <coughs> ถ้ามันเหลือมี ร้านอาหารเขาโทรมาสั่งอะไรเงี้ย เราก็เอาไปขายให้เขาค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นช่วงนี้คู่แข่งเยอะ คนเขาเอาพริกมาขายเยอะเพราะว่ามันจะมีพริกจากฟาร์มนะคะ แต่ว่าของโจซีนี่จะเป็นพริกออร์แกนิกนะคะ ทุกคนไม่ฉีดยาไม่พ่นยาฆ่าแมลงไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูสวนพริกกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพริกที่มันยังเหลือรอดอยู่นะคะ บางมันมีช่วงหนึ่งที่ฝนมันตกชุกนะคะ แล้วก็ทำให้พริกของเราตายไป อ่ะฮะ นี่ก็เป็นพริก แล้วก็ มันทยอยเก็บมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้เก็บแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ก็จะมีให้เหลือให้เก็บบ้างนะคะ ยังดกอยู่นะ เพราะว่าเขาขึ้นมาใหม่ค่ะ อันนี้น่าจะล็อตสองล็อตสามแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นจะซีปลูกไว้สองฝั่งนะคะ ทุกคน ฝั่งทางนั้นก็มี สวนก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เราเป็นสวนที่เราปลูกของแล้วก็ทำของขาย ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนบอกว่า สวนคงจะใหญ่เนาะอะไรเงี้ยนี่ปลูกจากฝั่งนี้ไปถึงนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันตายนะคะ ไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ ตั้งแต่ หลายเดือนแล้วนะสามสามเดือนแล้วไม่ได้รดไม่เคยรดน้ำเลย ตั้งแต่เขาโดนน้ำท่วมมาจากสีก็ไม่ได้รดน้ำเขาเลยค่ะ เพราะว่า เรา คิดว่าพริกเขาไม่ต้องการน้ำแต่ที่ไหนได้ บางต้นเขาทนไม่ไหวเขาก็ ตายก่อน <laughs> เขาไม่รอนะคะ เขาไม่รอเราแล้วเขาก็ตาย ตายกับฝังย่างกับเก็บค่ะ เนี่ย พริกก็ยังเยอะอยู่นะคะ ทุกคน นี่ยังงามอยู่บางต้นที่เขารอด วันนี้เก็บเสร็จว่าจะรดน้ำให้อยู่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น นี่ค่ะต้นมะแข้ง ต้นฟักทองนี่ไม่ได้ปลูกนะคะ เพาะไว้แล้วก็ทิ้งไว้ เออ เหลืออยู่ลูกสองลูกเนาะ คิดว่าเหลือเยอะอยู่นะฟักทองอะไม่ได้เก็บไปเยอะ ไม่ใช่ไม่ได้เก็บเอ่อแบบดีอะไม่ได้ดูดีๆอะ เนี่ยเขาทนไม่ได้มันแห้งไปเขาก็ตายนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ รดน้ำมะเขือ เปาะมะเขืออะไรเงี้ยเนี่ยพริก เขาก็ตายไป มะเขือเทศอะไรตายหมดแล้วค่ะ ก็ยังเหลือตะไคร้อยู่นะคะทุกคนที่เจสียังไม่ได้ทำอะไรเลย บางส่วนนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้กองามงาม ใหญ่อยู่นะ เนี่ยว่าจะมาขุดอยู่แต่ไม่ใช่วันนี้หรอกค่ะ เพราะรู้สึกแดดแล้วอ่ะพริกก็คงจะเก็บไม่เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย ฟักทองแล้วก็ เดี๋ยวโจสีจะพาไปดู อ๋อ ควายตูนควายตูน รู้จักตัวตุ่นไหมคะ เขาเรียกว่า groundhog ที่นี่เขาเรียกว่า groundhog นะคะ เนี่ยตุ่นมันมาทำรังหลังบ้านโจสีค่ะทุกคน เนี่ย ควายตุ่นเห็นบ่เนี่ย เนี่ย ตุ่นมันมาทั้งตระกูลมันเลย มันเอาลูกเอาอะไรมันมา ไม่หดควายตุ่นนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันมีของกินค่ะ มันมี แตงกวา มีอะไรเงี้ยเจสีปลูกไว้แล้วก็ไม่ เรา เราปลูกไว้เราไม่ได้เก็บหมดอ่ะ บางทีเราเก็บไม่ทันมันแก่แล้วเราก็ทิ้งไว้เลย เอาพันธุ์เยอะแล้วค่ะ เอาอีกก็ไม่ไหว ว่ามันเยอะไป อันนี้หาฟักทอง เดี๋ยวพอมันยุบเดี๋ยวมันก็มีค่ะ ฟักทองก็ยังขึ้นอยู่นะ หาไม่เจอ มีควายตุนค่ะ ดูสิคะทุกคนเนี่ย นี่มันอยู่ในเครือหมักอื้อข่อย พริกฝั่งนี้ก็มีนะคะ มีมั่ง แต่ว่าสิ่งอื่นใดคือผักขาด ทุกคนเบิ่งผักขาดข่อย เต็มเลยเพื่อนที่ตลาดบอกว่าให้ซื้อ ให้ช่วยซื้อเยอะๆ <coughs> โอ้ย จะเบิ่งสวนผักขาดข่อยนะจนไปหอดพูนนะ เต็มจนไปถึงนู่นน่ะ มีทุกมุมค่ะ ก็ปลูกไว้ ดูมักเลน มักมักมักเขือเครือ มันขึ้นไปถึงโน้นเฉพาะเขาเอิ่นมะเขือเครือเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ่นถือเลยเด้ภาษาอีสานนะ แล้ว ภาษาไทยก็ไปเปลี่ยนเป็นมะเขือเทศ โอ้ยมันเป็นเครือ ยังบูหูอยู่ เนี่ย เก็บมะเขือ ไม่ชอบไม่ชอบมาถ่ายรูป นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่โจซีทำใน weekday คือวันธรรมดาไม่ได้ไปขายของ อาบน้ำให้หมา <laughs> อาบน้ำให้หมา ใครเป็นหมา โอ้ไม่ใช่หมาเหรอ อาบน้ำให้ชอน ไหน เออ หนาวเหรอ มันแดดวันนี้แดดมันดี เขาก็เช็ดตัวให้เขาเองนะ ปูผ้าขนหนูไว้ให้ เอ้ย <laughs> เขาไม่ชอบกล้องค่ะทุกคน ทำหน้าดีๆสิ เอาไปเช็ด เดี๋ยวแม่จะเป่าให้ เดี๋ยวแม่ไดผมให้ เช็ดให้มันมันหมาดก่อน เดี๋ยวแม่ไดไดผมให้ โอเค ให้เขาเช็ดเองค่ะ มาใกล้ๆสิ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เอาไปเฮียมันไกลนั่นมันไปไม่ได้ มานี่ มาเร็ว ไม่ทำให้นะงั้นอ่ะ มาเร็วมาใกล้ๆเนี่ย เอาไปเฮียอืม ต้องหวี จะได้รอๆอืมทำในบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขนเขาจะร่วงค่ะ ช่วงฤดูฤดูใบไม้เปลี่ยนเนี่ยขนเขาจะร่วงเยอะเลยค่ะทำในบ้านเดี๋ยวขนเต็มบ้านเลยไม่ได้ เอาด้านนั้นมา หันด้านหลังมาได้ไหม อืม